รดน้ำตรงนี้นะคะ ฝนตกใหม่นะคะ มีผักทุกอย่างเลยผักบุ้งขึ้นเลย นี่นะคะ ตรงนี้เย็นนะ ตรงนี้นะ แต่ตรงนั้นมันร้อน โอ้ยนี่ ผักบุ้งขึ้นนะ โอ้ยผักบุ้งเยอะเลย ผัดผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งขึ้นเยอะเลย มันเป็นอะไรที่อร่อยนะคะเนาะ ค่ะมันเป็นอะไรที่อร่อยอะแอดย่ามันชอบกินผักนะคะ นางชอบกินผักเป็นชีวิตจิตใจนะคะ เดี๋ยวนี้หลานสาวนะคะสามสาวนะคะ นางไม่ชอบกิน เนื้อไม่ชอบกินอะไรกินแต่ผักนะคะ เอาอะไรไม่รู้นะลูกหลานย่านะหลานแอดย่านะ ชอบกินผักนะคะ ชอบกินแต่ผัก อันหมูกระทะนะคะ คุณแม่ถามว่าหนูจะเอาอะไรกันเอาหมูหน่อยไหมนะคะ ไม่เอาเอาผักนะคะ หลานสาวแอดย่า <laughs> เอาผักนะ ชอบกินผัก เหมือนแอดย่าเลยนะคะ สามสาวคนสวยของแอดย่านะจ๊ะแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะคะ หนุ่มอยู่โน่นนะคะแม่ยาวโน่นนะคะ <laughs> หลานย่าหอมนะจ๊ะ เป็นอะไรที่นะทำให้คุณย่ามีความสุข เล่นกับหลานหลานก็ชอบเล่นกับย่า <coughs> น่ารักมากๆ คุณย่านะคะ อ่อนดี <coughs> น่ารักมากๆเลยหลานสาวแอดย่าหอมนะคะ นี่นะคะ ผักตำลึงนะคะ <coughs> น้ำพริกกะปิอ่ะเมื่อคืนผัดแล้วก็ลืมเก็บนะคะ เอาใส่ถุงแล้วว่าจะเก็บใส่ตู้อากาศมันร้อนต้องระวังทุกอย่างเลยนะ เวลาทำอะไรกินไม่หมดต้องเก็บใส่ตู้อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แล้วลืมใส่เฉยเลยนะคะ นี่มีทั้งพริกทั้งอะไรหมดเลยอ่ะนี่สตอนะคะ ต้นสตอ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูก ให้ฝนเยอะๆก่อนจะปลูกที่สวนนู่นนะคะอ้าวนะคะพริกก็ใหญ่ขึ้นมา และนี่ก็เป็นอะไรนะ เดี๋ยวก็จะถอนมันอยู่ให้ฝนตกเยอะๆก่อนเอาไปปลูกข้างๆ ถ้าน้ำไม่ถึงมันก็จะตายนะคะ วันนั้นไปปลูกทีหนึ่งแล้วถอนไปนะคะ มันตายนะคะ ต้นอะไรนะ อันนี้โอ้ยนะคะ นี่ พักอีกแล้ว ฟักนี่มียอดละฝนตกละให้มีลูกไหมเนาะตรงนี้ให้มีลูกดีกว่า อันนั้นบวบหรือนอยขึ้นนั่นนะคะมันนอยหรือมะบวบผักกาดนะคะ มันออกเองนะจ๊ะ นี่ผักบุ้งด้วยแอดย่ามาปลูกผักตำลึงนี่พริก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 นะคะ นี่นะคะ รอบบ้านเราเลยนะจ๊ะ นี่ต้นพริก เอาพริกพริกพริกอันนี้บะแข่นนะคะมะแข่นมะแข่นนะคะ พริกก็เริ่มจะมีดอกมีดอกละ หน่วยละหน่วยละ นี่ น้ำพริกกะปิอีกแล้ววันนี้นะคะ เห็ดย่านะคะ เกือบทุกวันน้ำพริกกะปิ มีไก่ทอดไก่ย่าง 5 ดาว แล้วก็ใช้ผักด้วยนะคะ ส้มผักน้ำมันหอยนะจ๊ะ ส้มผักน้ำมันหอย ผักบุ้ง ผักตำลึง ผัก ฟักทองนะคะ ผัดน้ำมันหอยกับน้ำพริกกะปิ แซ่บเวอร์นะจ๊ะแม่ๆจ๋า อันนี้ผักขาวตองผักอะไรนางก็ปลูกหมด เอานางมาปลูกเต็มไปหมดอะค่ะ ผักบุ้ง นางนะคะ ซื้อมานางก็ตัดเอาต้นนะคะ แล้วมาชำไว้แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมนี่ชำใหม่นะเนี่ย แต่โดนเก็บแล้วนะจ๊ะ <laughs> เพิ่งออกจากนู่นยังมีในนู่นอีกนะคะ เดี๋ยวก็เอามาชำอีกนะคะเนาะ <laughs> เพราะว่านางเอาถังแบบนี้จากบ้านลูกมานะคะ นางก็มาชำ อันนี้ก็เอามาปลูกนี่ อันนี้เมื่อวานซื้อที่อันนั้นมานะคะ ซื้อที่ตลาดล่องขุนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปผัดกับน้ำพริกด้วย เดี๋ยวถ้าไปมาถ้าทันก็จะแวะตลาด ซื้อมาอีกนะ นางชอบกินนะเนี่ย นางเลยไปหาเก็บมาปลูกเองเห็นไหม นะคะ เราชอบกินอะไรเราก็หามาปลูกเองค่ะ แม่ FC อะไรก็ตามใจฉันนั่นแหละจ้ะ <laughs> ตามใจฉันนะคะ เราชอบกินเราก็เก็บมาตามใจฉันนะคะ นี่นะคะ ส่วนมากนางก็อยู่ในห้องแล้วก็บนบ้านนะคะ ในห้องทำงาน ห้องครัว วันนี้เดี๋ยวเอาถังแก๊สไปด้วย ห้องครัว ห้องครัว นี่ หลังบ้าน หลังบ้าน เก็บผักนี่ต่อนะคะ นี่เห็นไหม ผักบุ้งตรงนี้ก็มี มีทุกที่ เพราะนางปลูกไว้ทุกที่นะคะ <laughs> นางชอบเอามาปลูกทุกที่ละจ้ะ หมดเลยนะคะ เก็บทุกวันเหมือนเมื่อวานเลยเนาะ นางก็เก็บนะ แล้วมันก็ออกดีมากเลยนะคะ ยอดฟักทอง ดอกฟักทองนี่นะ นางเอาไปสมกับน้ำพริก ผักกระถินก็งามงามนะคะ รดน้ำบ่อยเนาะ รดทุกวัน ถ้าเราเก็บบ่อยๆ มันก็จะได้ออกไวๆนะคะ นี่นะคะ ข้างบ้านนางก็ทำเป็นปลูกไปหมดเลยนะจ๊ะ ต้นใหญ่นะ นี่ผักกาดนะคะ ผักกาด ผักกาด นี่ต้นนี้เริ่มออก อันนี้ผักกาดออกดอกแล้ว เห็นไหม นี่นางก็ถอนหญ้านะคะ ปลูกไว้เต็มหมดเลย นี่ แตงนะคะ แตงเริ่มออกยอดแล้วนะคะ เรากินแล้วเราก็เททิ้งมาเนาะ เขาก็จะออก อันนี้มีวัน <laughs> เอ้ย น่าจะเป็นปลา นางทำปลา เออ นั่น ว่าแล้ว